แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาอัปเดตวันโอนเงินคนละครึ่ง พลัส ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับร้านค้า รับเงินสูงสุด สองพัน บาท ไปได้บ้างนะคะ สำหรับ สอง เดือนสุดท้ายของการแจกเงินพ่อค้าแม่ค้า การแจกเงินยังคงเหลืออยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ล่าสุดกระทรวงการคลังเคาะวันโอนเงินคนละครึ่ง พลัส เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยรัฐจ่ายล่าสุดนะคะ ร้านค้ารับเงิน สองพัน บาท พ่อค้าแม่ค้าทั่วไทยเฮ มากางตารางโอนเงินสนับสนุนรอบเก็บตก สอง เดือนสุดท้าย ถ้าพลาดจากรอบนี้ก็ถือว่าสละสิทธิ์ทันทีนะคะ อัปเดตข่าวดีให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไทยได้เฮกันนะคะ กระทรวงการคลังกางตารางโอนเงินสนับสนุนโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์พัฒนาทักษะ Up Skill Re Skill แต่พลาดรอบแรก เตรียมรับเงินสูงสุด สองพัน บาทเข้าบัญชีถุงเงินในรอบเก็บตกเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้ ย้ำ หากพลาดรอบนี้ท่านก็ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ อัปเดตยอดโอนล่าสุดนะคะ รัฐ รัฐจ่ายแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท จากการประมวลผลข้อมูลร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ทั้งสิ้น เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดสิบหก ราย พบว่ามีผู้ประกอบการที่ได้รับเงินสนับสนุนไปแล้วกว่า เก้าหมื่นห้าพันห้าสิบเก้า รายนะคะ โดยในจำนวนนี้มีร้านค้าที่ได้รับเงินสูงสุดตามสิทธิ์ สองพัน บาทจำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ สามสิบหก รวมเป็นเม็ดเงินที่รัฐสนับสนุนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ดีนะคะ ก็ยังมีร้านค้าอีกจำนวน สองพันยี่สิบเจ็ด ราย ที่ยังไม่ได้เงิน เนื่องจากตรวจพบว่าไม่มีรายการยอดขายจากโครงการ ในส่วนที่รัฐร่วมจ่ายในช่วงเวลาที่กำหนดทีนี้เราก็มาดูสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เงินไม่เข้าทั้งที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ หากร้านค้าของคุณไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือการแจ้งเตือน Notification ในแอปถุงเงินอาจเกิดจากสาเหตุดังนี้นะคะ ข้อมูลไม่ตรง เลขบัตรประชาชนหรือเลขผู้เสียภาษีที่ใช้ลงทะเบียนอบรมไม่ตรงกับข้อมูลในแอปถุงเงิน คะแนนสอบไม่ผ่าน มีผลคะแนนทดสอบหลังเรียน post test ไม่ถึงเกณฑ์นะคะ หรือคะแนนหลังเรียนน้อยกว่าก่อนเรียน ยอดขายไม่ถึง สำหรับร้านค้าบน Food Delivery ต้องมียอดสั่งซื้อผ่านโครงการไม่ต่ำกว่า ห้า รายการ ภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด สถานะผิดเงื่อนไข เป็นร้านค้าที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการภาครัฐมาก่อน หรือเพิ่งเป็นร้านค้าคนละครึ่ง พลัส หลังจากพัฒนาทักษะเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับร้านค้าที่เงินยังไม่เข้าในรอบวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา กรมบัญชีกลางก็จะดำเนินการติดตามเพื่อโอนเงิน หรือรีทายให้อีกเพียง สอง ครั้งเท่านั้นก็คือ รอบที่ หนึ่ง ในวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบที่ สอง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ข้อควรระวังหากพ้นกำหนดรอบโอนเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกเก้า ก็จะถือว่า ผู้ประกอบการร้านค้าไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้นะคะ อัปเดตวันโอนเงินคนละครึ่ง พลัส ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร้านค้ารับเงินสูงสุด สองพัน บาท อัปเดต สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ